ครับ
สวัสดีครับวันนี้สวัสดี วันนี้ผมกับพี่ยูน
ครับสวัสดีครับ
พี่ยูนเหรอ
ครับผม
มาใกล้ๆไมโครโฟนก็ได้อ๋อแต่หน้าเดี๋ยวหน้ามันจะใหญ่เป็นกล้อง
ใช่ใช่
คือวันนี้ได้มีโอกาสพากวินมา
จากศรีสะเกษ
สักการะภูเขาทอง
อ่า
บรมบรรพต ใช่ไหม
ใช่
บรมบรรพต เป็นวัดสมัยอยุธยา วัดสะเกตนะข้างล่างนะวัดสะเกตข้างล่าง
อ่า
อ่า
เป็นวัดสมัยอยุธยาเดิมชื่อ วัดสแก
อ่า
ไม่ใช่สแกงามนะสแกงามนั่นอยู่บางขุนเทียน
ครับ
อืม
แล้ว ถ้าบางสแกก็อยู่ตลาดภู
อืม
อันนี้วัดสแกเฉย เสร็จแล้วรัชกาลที่หนึ่ง ขุดลอกคลองรอบๆพระมหาราชวัง เอาดินมาถมที่นี่
มีคลองอะไรบ้างครับ
โอ้ยคลองพดุงกรุงเกษมคลอง
อ๋อคลองพดุงกรุงเกษมที่เราได้ยิน
สารพัดคลอง
ครับ
อะไรงั้นนะอย่าไป
ก็คือดินมาถมตรงนี้
มาหลายๆคลองรวมๆแล้วมาที่แล้วก็มาทำเป็นเจดีย์
อ่า
แล้วก็ตั้งชื่อจากวัดสแกเป็นวัดสะเกต สะเกตก็แปลว่าสาบผมอาบ คือก่อนสมัยก่อนเนี่ย ท่านรัชกาลที่หนึ่งท่าน ไปเขมรกลับจากเขมรมา
นะครับ
กลับจากเขมรมาแล้วก็ บุก ก่อนจะเข้าเมืองเนี่ยต้องมาอาบน้ำที่นี่
อืม
ก็คือเลยตั้งชื่อว่าเป็นวัดสะเกต แล้วพอนั้นก็เข้าไปปราบ เขาเรียกว่า
ปราบดาภิเษก
ปราบดาพิเศษที่ กรุงธนบุรีที่มันวุ่นวายก็มาปราบดาพิเศษเป็นรัชกาลที่หนึ่งขึ้นมา สระก่อนแล้วค่อยขุดดินแล้วมาสร้างแล้วไม่ใช่ตอนนี้ส่วนเดินมาทางนี้หน่อยนึงก็จะเห็นไม่ใช่สาวสวย
อ่า เห็นอะไรอ่ะเห็นอะไร
คือ ปราสาทสวยๆคือเป็นปราสาทโลหะ
อ่า โลหะปราสาท
โลหะปราสาทหรือโลหะสีทองทองแต่ก่อน
วัดราชนัดดา
เวลาชนะแต่ก่อนเป็นสีดำแต่ก่อนเป็นสีดำนะเป็นโลหะปราสาท
อืม
หนึ่งเดียวในโลกที่มีอยู่
อ่า
อ่า
ที่เหลืออยู่ตอนนี้
เดี๋ยวผมเสริม
อ่า
ถ้ามาแล้ว ไม่มีโอกาสมากรุงเทพแล้วต้องหาโอกาสมาหาโอกาสมา
อ่า
ครับเดี๋ยวผมเสริมขอเดี๋ยวผมขอเสริมวัดสะเกษนิดนึง
ครับ ครับ
นะฮะ
อ่า
วัดสะเกษเนี่ยนะฮะสมัยรัชกาลที่6ท่านได้รับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
อ่า
ประมาณปี 2441 นะครับ
โอ้โห
แล้วก็จากนั้นก็ได้นำมาไว้ที่วัดสะเกษนะครับ
2441
อ่า
ซึ่งนำมาไว้ที่วัดสะเกษประมาณในปี 2442 นะฮะมาบรรจุที่
ที่นี่
ภูเขาทองที่นี่ครับ
อ่า
อ๋อ แสดงว่านี่ที่นี่สร้างรัชกาลที่หกหรือสร้างรัชกาลที่หนึ่ง
อ่า
รัชกาลที่6
อ๋อนี่รัชกาลที่หกแต่ว่ารัชกาลที่หนึ่งเอาดินมา
นะครับ
ผมกองไว้
อ่า
ครับ
แต่ว่ามาเปลี่ยนชื่อบอกวัดสะเกตเอ้ยวัดสแกมาเป็นวัดสะเกต
ครับ
อ๋อโอเค
โอเคครับ
เป็นที่เข้าใจ
อันนี้ที่ผมทราบเพราะผมบังเอิญผมอ่านข้างล่างนี่แหละมา
อ๋อมีข้อประวัติข้อมูลนะครับ
นะฮะ
โอเคครับ
ไม่บอกไม่รู้แล้วเนี่ย
บอกลาท่านผู้ชมหน่อยครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายสวัสดีเดี๋ยวพบกันใหม่ EP อะไรนะ EP 2เหรอ
EP 2จะไปเที่ยวไหนกันเนาะโอเคครับ
ไม่บอก
ไม่ทำบาป ถ้าเรามีสัมปชัญญะเราก็ไม่ทำบาป
อ้าวเรามาดูสิริบรรพต
มีสัมปชัญญะก็คือมีปัญญา
ภูเขาทองหรือทางขึ้นนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นไล่ขึ้นไปนะครับเป็นวิวที่เราจะแพนให้ท่านดู
มีสตินั้นก็เข้าใจกันแล้ว บางคนอาจจะแย้งขึ้นมาได้ว่าคนทำบาปทำไมจึงจะไม่มีสติเขาก็มีสติเหมือนกันแต่ว่าเขาทำบาป
เดี๋ยวดูบรรยากาศ feel จริงนะครับจะไม่มีเสียงพากย์นะครับจากล่างขึ้นไปบนสูงสุดเลย
สติอย่างนั้นไม่ใช่สัมมาสติ
โอ้โหร่มเย็นมากเลยนะครับมีปลาคาร์ฟด้วย
มิจฉาเป็นมิจฉาสติ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเหมือนกันว่าการระลึกได้นั้น ระลึกได้ที่ผิดก็มีระลึกได้ที่ถูกก็มีถ้า
Golden Mountain Thailand
ทำไมบรมมันพจน์
หากว่าเป็นฝ่าย
พอเราเดินขึ้นมานะครับ ข้างในครับก็จะเป็นทางให้เราเดินเข้ามากราบพระบรมธาตุได้โดยรอบนะครับ ก็มีช่องทางขึ้นไป แล้วมองทางขวามือนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีช่องที่เขียนว่าขึ้นบันไดชั้น2ตรงสุดทางเดินนะครับ อย่าลืมขึ้นไปกันนะครับ เพื่อไปข้างบนสูงสุดของเจดีย์ภูเขาทองกัน
สี่ทิศไม่มีอะไร
มาครับ
ใส่ได้ มีกูถอดอยู่คนเดียว ไม่รู้อ่ะใช่ก็ใส่กันไปทุกคน
Go to the heaven you can visiting. Yes, don't worry. He from Japan. <laughs> From Japan.
ฮะ
You from Japan.
ถอดมานะ
Japan.
อ๋อ
<laughs>
โนโมริกาโต
เออ ระวังครับระวัง
นี่
บรรยากาศด้านบนสูงสุดของเจดีย์ภูเขาทองนะครับ
ใช่ เพราะว่า เป็นชื่อคำว่าภูเขาทองนี่
ครับ
กระดิ่งเช่ากระดิ่งมา
ครับ
นี่เลย เอากลับไปแขวนที่บ้าน ชื่อเสียงจะเกิด
ครับ
สูงดู ถ้าเป็น
เหนื่อยเหนื่อยคนเหนื่อยคนเหนื่อย
ระฆังเป็นกระดิ่งที่อยู่ภูเขาทองนี่นะ เช่าไปแล้วไปแขวนที่บ้านนะจะสูงส่ง
ครับ